สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออ่าวลึก โดยมีผลการดำเนินงานเป็นดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออ่าวลึก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร ระดับพื้นที่ วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ได้เป็นตัวแทนศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง ไปแข่งระดับประเทศ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในวันที่ 18 สิงหาคม 2568 พร้อมทั้งเข้าประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร ระดับพื้นที่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงงานด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสังคม ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 และได้เป็นตัวแทนศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง เข้าประกวดในระดับประเทศ ซึ่งได้รับรางวัลชมเชยในวันที่ 17 สิงหาคม 2568 ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลอ่าวลึกใต้ สกรระดับอำเภออ่าวลึก ได้รับรางวัลที่ 2 การคัดเลือกการปฏิบัติงาน สกรดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2567 สาขาหน่วยงานสถานศึกษา ประเภทศูนย์การเรียนรู้ชุมชนดีเด่น การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการตัดเย็บกระเป๋าเป้ การทำขนมไทย สกรระดับตำบลคลองหิน หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าทำมือ น้ำพริกปลาทูฟู สกรระดับตำบลบ้านกลาง หลักสูตรศิลปะผูกผ้าประดับ การทำอาหารประเภทยำ สกรระดับตำบลอ่าวลึกน้อย หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้ามัดย้อม การทำขนมไทย สกรระดับตำบลอ่าวลึกเหนือ หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าทำมือ การทำน้ำพริก สกรระดับตำบลเขาใหญ่ หลักสูตรการเพ้นเล็บ การทำข้าวยำสมุนไพร สกรระดับตำบลคลองยา หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าราตรี การขยายพันธุ์พืช สกรระดับตำบลนาเหนือ หลักสูตรการตัดเย็บกระเป๋าเป้ การทำสลัดโรล สรช.อ่าวลึกใต้ ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการจัดและตกแต่งสวนหย่อม สกรระดับตำบลคลองหิน หลักสูตรช่างเชื่อม สกรระดับตำบลบ้านกลาง หลักสูตรการตัดเย็บผ้าคลุมฮิญาบ สกรระดับตำบลอ่าวลึกน้อย หลักสูตรช่างเชื่อม สกรระดับตำบลอ่าวลึกเหนือ หลักสูตรช่างซ่อมแอร์ สกรระดับตำบลเขาใหญ่ หลักสูตรการตัดเย็บกระเป๋าผ้าบาติก สกร.ระดับตำบลคลองยา หลักสูตรช่างไฟฟ้า สกร.ระดับตำบลนาเหนือ หลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิก สรช.อ่าวลึกใต้ โครงการสร้างต้นแบบครัวเรือนพอเพียง ตามแนวศาสตร์พระราชา วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ณ สกร.ระดับอำเภออ่าวลึก โครงการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อการลดละเลิกบุหรี่ไฟฟ้า วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภออ่าวลึก โครงการพัฒนาห้องเรียนชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ณ สหกรณ์นิคมปลายพระยาจำกัด การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการทำวุ้นกะทิแฟนซี ให้ความรู้เกี่ยวกับห้องสมุดเติมสุขภาวะ ภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า พร้อมมอบสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าในวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ณ ปน.หินลับ ตำบลคลองหิน โครงการไลบรารีมาเป็นการ์ด ห้องสมุดสร้างศิลป์ ส่งเสริมการเรียนรู้สู่อาชีพ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภออ่าวลึก สกร.ระดับอำเภออ่าวลึก ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ในช่วงเช้า ณ วัดราษฎร์รังสรรค์ หมู่ที่ 2 ตำบลอ่าวลึกใต้ ช่วงเย็นร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ณ ศาลาประชาคม อำเภออ่าวลึก ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา 2568 โดยในช่วงเช้าทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ วัดราษฎร์รังสรรค์ หมู่ที่ 2 ตำบลอ่าวลึกใต้ และช่วงเย็นร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม ณ ศาลาประชาคม อำเภออ่าวลึก